ไปโม่กัดแมว บืนอลินเหยียบลินเหยียบไว้เร็วเหยียบข้างล่างเหยียบข้างล่างนั่นแหละไปโม่นำหน้าไป โอ้ยโม่ไปกับอลินแล้ว โอ้โหโม่ไปกับอลินแล้วก็ ต้มไปไหมต้มไปกับอลินไหม อุ้ยโม่นำหน้าน้องอลินไปแล้ว เก็บขี้โม่เหรอคะโม่ขี้ตรงไหนนะ เหม็นไหม บ้านสาว ต้มมาแล้วต้มมาแล้ว โม่ฉี่ค่ะ ไป โหไอโม่ไปไหนเนี่ย
ไปแล้ว
ไหนบอกให้โม่ที่แมวอยู่ตรงไหนคะ แมวอยู่ตรงไหน ไป อุ้ยไอโม่มันเป็นไอต้มมันเป็นอะไรเนี่ย อุ้ยไอต้มมันเป็นอะไรเนี่ย โม่มาดูน้องอลินนี่โม่ดูน้องอลินขี่รถนี่แล้ว โม่ โม่มานี่แล้วโม่ ระวังนะโม่ ระวังงูนะ อุ้ยไอ้ต้มมันเป็นอะไรเนี่ย อุ้ยต้มมันเป็นอะไรเนี่ย อุ้ยต้มมันเป็นอะไรเนี่ยลินดูดิ อุ้ย ดูต้มดิ มาต้มมาขี่รถข้างหลังกับน้องอลินนี่เร็ว ขี่ไหมเอาอลินเหยียบนะไปอย่าไปแล้วอลินเหยียบไว้นะคะ บืน บืน
เอางูนะ
โม่ระวังงูนะ
เอางูกัดนะ
โม่ระวังงูกัดนะไปดูแมวไปดูแมวเร็ว โม่มาดูแมวนี่ต้มไปแล้ว
ดูแมวแล้ว
ดูแมวนะ อุ้ยต้มมุดเข้าไปแล้ว โม่เข้าไม่ได้ค่ะ โม่เข้าได้ไหม เขามัดอยู่เฮ้ยโม่เข้าไม่ได้แล้ว โอ้โห
นั่งที่หลัง
นั่งไม่ได้ค่ะนั่งข้างหลังอะ เฮ้ยแมว แมวต้มมีแมวไหมต้ม เฮ้ยแมว
ก็ มางูนะ
ระวังงูนะต้ม โมมาดูต้มจับแมวดิโม ไปขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถเร็ว โมขึ้นรถเร็ว น้องอลินจะไปแล้วค่ะโมขึ้นรถเร็ว มาอลินเหยียบไว้ไปแล้วนะคะ โมมาโมมาน้องอลินจะไปแล้ว ไม่กลัวค่ะไปแล้วอ้าวบีบแกหน่อยบีบกิ่งหน่อยดิดิดกิ่งหน่อยเร็ว ไปโมไปโมไป
โมระวังงูนะ
โมระวังงูนะ
งูกัดนะ
ระวังงูกัดนะ
ไปเร็ว
ไปแล้ว
ไอ้โมกินหญ้า
โมกินหญ้าค่ะ โมมานี่โม สุโมมานี่ โมมานี่แล้ว หุยหุย โมกินหญ้าแล้วโมมันหิวมั้งอ้าวอลิน bye bye กล้องก่อนอลินไปแล้วนะคะอลินไปขับรถกันนะ bye bye สวัสดีค่ะด้วยอลินสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะกล้องอ้าวจุ๊บจุ๊บจุ๊บ จุ๊บ
อุ้ยร้อน
อุ้ยร้อน สวัสดีค่ะลันไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ